เป้าหมายของประเทศไทยในสงครามไม่ใช่เพียงแค่การเอาชนะหรือการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพ แต่คือการรักษาเอกราชอธิปไตยความมั่นคงของชาติและความอยู่รอดของประชาชนเป็นหลัก ประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการต่อสู้ปกป้องแผ่นดินมาตลอดหลายศตวรรษ เป้าหมายขององค์การมีส่วนร่วมในสงครามจึงมิได้เกิดจากความทะเยอทะยานทางอำนาจหรือผลประโยชน์ทางการเมืองระดับนานาชาติ หากแต่เป็นการตอบโต้ต่อภัยคุกคามที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการปกป้องดินแดนและประชาชนเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของไทยมาโดยตลอด ในประวัติศาสตร์ของสงครามไทยหลายครั้งที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับการรุกรานจากอาณาจักรต่างๆ การต่อสู้ในยุคอาณานิคมหรือสงครามโลกเป้าหมายสูงสุดของไทยคือการธำรงไว้ซึ่งเอกราช ไม่ให้ต่างชาติใดมารุกรานหรือแทรกแซงกิจการภายในประเทศ หนึ่งในตัวอย่างสำคัญคือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแม้ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองระหว่างมหาอำนาจ แต่ก็ยังมีความพยายามในการรักษาความเป็นกลางและผลประโยชน์ของชาติอย่างสูงสุด นอกจากนี้ประเทศไทยยังให้ความสำคัญกับเป้าหมายในการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ สงครามไม่เพียงแต่เกิดขึ้นจากภัยคุกคามภายนอกเท่านั้น แต่ในบางกรณียังเกิดจากปัจจัยภายในที่มีผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจและโครงสร้างรัฐเป้าหมายของกองทัพไทยจึงรวมไปถึงการรักษาความสงบเรียบร้อยภายใน การป้องกันการก่อการร้าย การสู้รบกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดน และการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจกลายเป็นความขัดแย้งขนาดใหญ่ เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของไทยยังครอบคลุมไปถึงการเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันตนเองอย่างยั่งยืน ประเทศไทยจึงลงทุนในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ การฝึกอบรมทหารอย่างต่อเนื่อง และการวางแผนระบบป้องกันประเทศให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ ตั้งแต่ระดับดั้งเดิมไปจนถึงภัยคุกคามรูปแบบใหม่เช่น cyber war และสงครามข่าวสาร เป้าหมายทางทหารของไทยยังรวมไปถึงการมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศในการสร้างสันติภาพ โดยการส่งกำลังทหารเข้าร่วมปฏิบัติการของสหประชาชาติในหลายพื้นที่ทั่วโลก เช่นติมอร์ตะวันออก ซูดาน และประเทศอื่นๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเป้าหมายในเชิงบวกของไทยในการสนับสนุนสันติภาพโลก และการสร้างความเชื่อมั่นในประชาคมโลกว่าไทยยึดมั่นในหลักสิทธิมนุษยชนและสันติภาพระหว่างประเทศ เป้าหมายที่สำคัญอีกประการหนึ่งของไทยในสงครามคือการปกป้องเสถียรภาพของเศรษฐกิจชาติ สงครามไม่เพียงแต่ส่งผลต่อชีวิตของประชาชน แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อระบบเศรษฐกิจทั้งระบบ ประเทศไทยจึงวางแผนในการป้องกันและฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจในภาวะสงครามอย่างรัดกุม มีมาตรการฉุกเฉินในการดูแลทรัพยากรสำคัญ เช่นพลังงานอาหารน้ำและการขนส่งเพื่อให้ประเทศสามารถดำรงอยู่ได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ภายใต้บริบทของสงครามยุคใหม่เป้าหมายของไทยยังได้ปรับเปลี่ยนตามรูปแบบของภัยคุกคามสมัยใหม่ที่ไม่จำกัดอยู่แค่การสู้รบด้วยอาวุธอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสงครามเศรษฐกิจสงครามข่าวสารหรือสงครามจิตวิทยาประเทศไทยจึงต้องวางกลยุทธ์ในการรับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายคือการปกป้องอัตลักษณ์ของชาติ ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐ และเสถียรภาพของระบอบการปกครอง ในด้านการทูตเป้าหมายของไทยคือการใช้เครื่องมือทางการทูตเป็นแนวหน้าสำคัญในการป้องกันสงคราม ประเทศไทยดำเนินนโยบายความเป็นกลางและสร้างพันธมิตรกับประเทศต่างๆเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นศัตรูกับประเทศใดประเทศหนึ่งโดยตรง พร้อมทั้งรักษาดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิด เช่นกัมพูชาลาวเมียนมาและมาเลเซียเป้าหมายในระยะยาวของประเทศไทยในบริบทสงคราม คือการสร้างระบบความมั่นคงที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองทั้งทางด้านการทหารและเศรษฐกิจ ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ พัฒนากำลังคนคุณภาพสูงในภาคการทหาร และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหน่วยข่าวกรองและระบบการเตือนภัยล่วงหน้า เพื่อให้ประเทศสามารถรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างรอบด้าน ประเทศไทยยังมีเป้าหมายในการเสริมสร้างจิตสำนึกของประชาชนเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติผ่านการศึกษาความมั่นคงแห่งชาติในระดับโรงเรียนและมหาวิทยาลัย รวมทั้งการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยและหน่วยงานท้องถิ่นให้มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทของตนเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสงคราม เพราะการป้องกันประเทศไม่ได้เป็นภาระหน้าที่ของทหารเพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นภารกิจร่วมกันของประชาชนทั้งชาติ เป้าหมายในเชิงจิตวิทยาของไทยในการทำสงครามคือการรักษาขวัญและกำลังใจของประชาชน การสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพที่มีเกียรติ กล้าหาญและเสียสละเป็นเสาหลักของชาติที่ประชาชนไว้วางใจ นอกจากนี้การใช้สื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามและนโยบายของรัฐก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญในการควบคุมผลกระทบทางจิตวิทยาของสงครามที่อาจนำไปสู่ความหวาดกลัวหรือความแตกแยกในสังคมเมื่อกล่าวถึงสงครามในอนาคตซึ่งอาจเป็นสงครามในมิติใหม่อย่างเช่นปัญญาประดิษฐ์ โดรนอัตโนมัติหรืออาวุธพลังงานสูงเป้าหมายของไทยคือการปรับตัวเข้าสู่สงครามแห่งอนาคตด้วยความพร้อมอย่างเต็มที่ ทั้งในด้านนโยบายการจัดสรรงบประมาณการวิจัยและพัฒนาและการเสริมสร้างความร่วมมือกับประเทศพันธมิตรด้านเทคโนโลยีความสามารถในการปรับตัวนี้คือเป้าหมายระยะยาวที่มีผลต่อการอยู่รอดของชาติในยุคดิจิทัลและยุคสงครามลูกผสม สุดท้ายนี้เป้าหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยในสงครามใดๆไม่ว่าจะเป็นสงครามในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็คือการธำรงไว้ซึ่งความสงบสุขของชาติ ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของความเป็นชาติไทยอันเปี่ยมด้วยอารยธรรม วัฒนธรรมและความภูมิใจในเอกราชที่ได้มาด้วยเลือดเนื้อของบรรพชนไทย การวางเป้าหมายเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ไทยสามารถเผชิญหน้ากับสงครามได้อย่างมีศักดิ์ศรี แต่ยังสะท้อนถึงจิตวิญญาณแห่งชาติที่มุ่งมั่นสู่สันติภาพอย่างแท้จริง